Hi all student สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ World Animals นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันก่อนนะคะ ดูที่คำแรกเลยค่ะ Whale whale ออกเสียงตามนะคะ Repeat after me ออกเสียงตามได้เลยนะคะ Snake snake hawk hawk giraffe giraffe crocodile crocodile zebra zebra bear bear lion lion tiger tiger kangaroo kangaroo elephant elephant cheetah cheetah rhino rhino chimpanzee chimpanzee อ่ะจบแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ new vocabulary นะคะคำศัพท์ใหม่ในบทเรียนนี้นะคะคำแรก favorite favorite คำนี้นะคะมีความหมายว่าชื่นชอบนะคะ favorite แปลว่าชื่นชอบค่ะ ชื่นชอบหรือโปรดปรานนะคะคำต่อมานะคะ South Asia South Asia นะคะ คุ้นๆกันดีนะคะคำว่า Asia ก็คือทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะคะ South แปลว่าทิศใต้ด้านใต้ทิศใต้นะคะ South Asia ก็คือเอเชียใต้นะคะคำต่อมานะคะ Africa Africa ก็คือทวีปแอฟริกานั่นเองนะคะคำต่อมานะคะ meat meat แปลว่าเนื้อนะคะ เนื้อสัตว์นะคะมานะคะ plants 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 แปลว่าพืชนะคะ fruit fruit ผลไม้นะคะ มาค่ะ Sleep sleep คือกริยานะคะ แปลว่า นอน Walk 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 คือเดินนะคะ Run run วิ่งค่ะ Climb climb ปีนค่ะ Swing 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 คือการแกว่งไปมานะคะ หมุนตัวไปมานะคะ คำต่อมานะคะ jungle jungle แปลว่าป่า ป่านะคะ ถัดมาค่ะ เราจะมาดูเนื้อเรื่องนะคะ มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับสัตว์อยู่สองชนิดนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยก็คือ My favorite animals are tigers นะคะ เนื้อเรื่องนี้เกี่ยวกับเสือนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาฟังเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ My favorite animals are tigers. Tigers are yellow and black. They got big teeth. They live in the jungle in South Africa. They eat meat. They do not eat plants or fruit. They sleep during the day and hunt at night. They run very fast. Tigers live for about twenty years. I like tigers because they are beautiful นะคะ อันนี้เป็นข้อความที่เกี่ยวกับมาร์คนะคะ ได้เขียนข้อความเกี่ยวกับสัตว์ที่เขาชื่นชอบนะคะขึ้นมานะคะ โดยรวมแล้วข้อความนี้จะแปลว่าสัตว์ที่มาร์คชื่นชอบเนี่ยก็คือเสือนะคะ เสือนั้นมีสีเหลืองและสีดำนะคะ มีฟันที่มีขนาดใหญ่นะคะ อาศัยอยู่ที่ในป่าแถบเอเชียใต้นะคะ เสือเนี่ยจะกินเนื้อนะคะ เขาจะไม่ทานพืชหรือว่าไม่ทานผลไม้นะคะ ในระหว่างที่เขานอนหลับนะคะ ในระหว่างที่เขานอนหลับในตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางคืนเขาก็จะออกล่านะคะ ออกล่าหาอาหารในตอนกลางคืน They run very fast ก็คือเขาจะวิ่งได้เร็วมากนะคะ เสือจะมีชีวิตอยู่ได้นะคะ ราวๆประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ เขาบอกว่าเขาชอบเสือเพราะว่าเสือนั้นมีลักษณะที่สวยงามนะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะ My favorite animals are chimpanzees.
นี่ก็คือเจ้าลิงชิมแปนซีนั่นเองนะคะ มาฟังเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ My favorite animals are chimpanzees. Chimpanzees are brown. They got long arms and short legs. They live in the rainforest in Africa. They eat plants, fruits, and meat. At night, they sleep in trees. They do not run fast. They walk or climb trees and swing from tree to tree. Chimpanzees live for about uh, thirty-five years. I like chimpanzees because they're clever. นะคะ คนนี้เขาบอกว่าสัตว์ที่เขาชื่นชอบนั่นก็คือชิมแปนซีนะคะอ่าชิมแปนซีนั้นมีสีน้ำตาลนะคะ เขาจะมีลักษณะที่แขน long arm นะคะ แขนยาว short leg ก็คือขาสั้นนะคะ เขาจะอาศัยอยู่ที่ป่านะคะ ป่าป่าดิบชื้นนะคะ ถ้า rainforest นะคะ ในแถบแอฟริกานะคะ They eat plant นะคะ เขาจะทานพืช ทานผลไม้ และทานเนื้อนะคะ At night ในตอนกลางคืนเขาก็จะหลับในต้นไม้นะคะ They do not run fast เขาจะวิ่งได้ไม่เร็วนะคะ เขาจะเดินแล้วก็ปีนนะคะ climb tree ก็คือปีนต้นไม้ swing from tree to tree ก็คือโหนตัวนะคะ จากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งนะคะ ชิมแปนซีนั้นจะมีอายุนะคะราวๆ สามสิบห้า ปีนะคะ I like chimpanzee คนนี้เขาบอกว่าเขาชอบลิงชิมแปนซีเพราะว่า they are clever clever แปลว่าฉลาดนะคะ ไปดูใบงานกันเลยค่ะ ใบงานชิ้นแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่กริยาคำที่หนึ่งถึงห้ากับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ ตามที่คุณครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นะคะ ใบงานถัดมาเป็นเนื้อเรื่องที่ครูอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ โดยนำข้อมูลมาเติมลงไปในใบงานด้านล่างนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อันแรกเลยนะคะ ช่องแรกก็คือ color นะคะ color ก็คือสีนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนตอบว่าเจ้าลิงชิมแปนซีหรือเจ้า tiger นั้นมีสีอะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สอง เจ้าลิงชิมแปนซีนั้นจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้เขาบอกว่ามีสีอะไรอ่ะกลับไปดูก่อนนะคะ Chimpanzee are brown แสดงว่าชิมแปนซีนั้นนะคะมีสีน้ำตาลนะคะ ให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้ำตาล brown ส่วนเจ้า tiger นั้นมีสีอะไร เรากลับไปดูที่เนื้อเรื่องค่ะ Tiger are yellow and black นะคะ สีเหลืองและสีดำ ข้อความให้เรามาแล้วก็คือ yellow นะคะ ก็เหลือคำว่า black เติมลงไปได้เลยค่ะ Yellow and black นะคะ ในช่องถัดมานะคะ have got คือเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะภายนอกเป็นอย่างไร ให้นักเรียนไปหาที่เนื้อเรื่องเมื่อสักครู่แล้วตอบลงไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถัดมา home home ก็คือถิ่นที่อยู่อาศัยของเขานะคะ ที่อยู่อาศัยของเขา เขาอยู่ที่ใดนะคะ จากเนื้อเรื่องบอกไปแล้วนะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อาศัยของเขาคือที่ไหนนะคะ ถัดมา food ก็คืออาหารที่เขารับประทานนะคะอาหารที่เขาทานนั้นเขาทานอะไรนะคะถัดมานะคะ live for ก็คือเขามีอายุอยู่ได้เนี่ยราวๆประมาณกี่ปีนะคะ ใส่เป็นจำนวนตัวเลขลงไปได้เลยนะคะ โดยดูจากเนื้อเรื่องที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นะคะอ่ะจบแล้วสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ฝากให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำใบงานให้ถูกต้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สื่อที่คุณครูได้นำมาสอนนี้นะคะ เป็นสื่อที่คุณครูนำมาจากอของคุณครูประภัสสรทูปอ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you later bye bye.